มื่นแล้วนะ โอ้ย
เจ้าก็มาบอกข่อยว่ามันมืน
กู กูบอกว่ามันมื่นมันมื่น โอ้ยกูละมาหาดใช้ดอก
โอ้ย คำมืดตื่นตาแล้ว ไม่ใหญ่เฮ็ดหยังล่ะไม่ใหญ่ เจ้าเฮ็ดนี่หยัง
โอ้ยมันคำมันมืดกูก็อยากเมื่อนั่นล่ะ เออ มึงบ่เมื่อง่ายบ่
อยากเมื่ออยู่ละ
ฮะ
ข้อยก็อยากเมื่ออยู่นั่นละ เจ้าเก็บของแล้วล่ะบ่
เก็บแล้วแล้วได้นั่นเอาใส่รถนั่นไหม
โอ้ข่อยขี้คร้านอยู่รถมอเตอร์ไซค์เมื่อแห้งรถย่างหัว
เอา ไปเฮ็ดจังไดมันจังสิพ่อย่างหัวเดียวนี่
โอ้โมโหแล้ว
โอ้ของกูเต็มรถอยู่น่ะ
เจ้าขนของขึ้นรถสุกเรียบร้อยแล้ว
ของเต็มแล้วของเต็มรถแล้ว โอ้ย กูบักนี่
เมื่อก็สิจะพาเจ้าเมื่อตัว ได้ยินข่าวว่าเจ้าจะบ่เจ็บขาน่ะ
เออกับบ่ทันเช้าดีปานใดดอกหำ ไปเมื่อเดียวนี่อยู่บ่
เมื่อตัว
กลับไปจิล่ะ
เอ
โอ้
อย่างย่าง
โอ้ยอันขานี่ก็เจ็บคักแหมโอ้ โอ้ โอ้ตายตายตายกูสิเมื่อใดบ่น้อมึงพาพากูมาเด้อ โอ้เจ็บอีหลีได้หัวเข่า
ไปแล้วไม่ใหญ่เด้อ
เออเออโอ้ กระสันกูกับบ่หนีบ่อยากดอกกูเจ็บหัวเข่ากูแหม บักนี่
คนเมายังเป็นยากอยู่เนาะเจ้าก็ได้
โอ้ อันมึงอย่าไปเลยเด้อหมองมืนมืนน่ะเด้อ
ฮะ
มึงอย่ามามืนมืนเลยนะ โอ้ย
เจ้าก็มาบอกข่อยว่ามันมืน
กู กูบอกว่ามันมืนมันมืน โอ้ยกูละมาหาดใช้ดอกอันนี้
โอ้ย
จักหยัง
โอ้ยเจ็บดากเจ็บดาก
กูเบื่อลูกเขยกูดิเด้โอ้กูก็ยังจะเจ็บขากูยังจะเสื่อมโอ้ย มันละที่เอากูมาใต้ถิ่มอยู่ได้บวกนี่ตัวนี่ย่ามใดก็ย่ามนั่นโอ้ โอ้ยลูกกับบ่คืนอีหลีนะบ้านนี่น่ะน่ะน่ะตาตาตาเออ เติมขากูบ่มึงบ้านนี่ โอ้ยเป็นโผดได้มีลูกเขยจังนี่ก็เดิน ของนี่บ่หอดเฮือนหอดชาติดอก
โอ้เจ็บดาก บอกว่ามันมึนก็ยังไข่อยู่เลย
ก็บอกอยู่ตัวละว่ามันมืนหัวมึงบ่ได้ บ่ กูเบื่อมึงเด้ลูกเขยกูว่ามึงเบื่อผู้เดียวจ้ากูเจ็บขาซึมล่ะ
จังกึม